Three, two, one, let's go.
Hello everyone, welcome to my English room with Teacher Sue. ขอต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กับการเรียนภาษาอังกฤษกับครูสู้คนเดิมนะคะอ้าววันนี้ขึ้นบทใหม่ไหมเอ่ย ขึ้นไหมขึ้นเนาะะก่อนที่เราจะขึ้นบทใหม่ในวันนี้ ครูขอทวนนิดนึง อาทิตย์ที่แล้วอ่ะไม่ใช่ เมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรคะติ๊กตอกครูขาครูไม่ได้สอนเรื่องใหม่เมื่อวานก็คือทวน ใช่ค่ะ เมื่อวานคือมีการบ้านค่ะ ส่งไหมคะเสร็จไหมเอ่ย ไหนใครยังไม่ส่งบ้าง ยกมือให้ครูดูหน่อยอ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว ตามนะครูตามนะคะอ่ะใครที่ส่งแล้วเก่งมากค่ะลูกไม่เป็นไรเนาะคนที่ยังไม่ส่งก็ทยอยส่งได้นะลูกนะอ่ะวันนี้ค่ะ วันนี้เรื่องใหม่ไหมเอ่ยใช่ค่ะ วันนี้เรื่องใหม่นั่นก็คือเรื่อง ติ๊กตอกติ๊กตอกเมื่อวานเราไปเรื่อง Happy New Year ใช่ไหม Happy New Year เนี่ยเราอยู่ทั้ง ห้า วันเลย มาวันนี้ Happy New Year เรียบร้อยแล้ว Countdown เรียบร้อยแล้วถึงเวลาออก Travel ค่ะ ไปเที่ยวนะคะ วันนี้ครูจะพาไปเที่ยวไปไหน ไหนใครเคยไป Waterfall บ้าง Waterfall คือน้ำตกค่ะ แล้วใครเคยไปที่ Cave บ้าง Cave คือถ้ำค่ะ แล้ววันนี้ครูจะพา everyone ทุกคนเนี่ยไปเที่ยวไปเที่ยวเกาะ Island Island นะลูกนะ Island นะหัวข้อของเราที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ Treasure Island เราจะไปหาสมบัติที่เกาะกันพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ Let's go.
The topic for today is Treasure Island. อ่ะโอเคนะคะ topic ของเราในวันนี้คือ topic ใหม่ใช่ไหมคะ เออ เห็นสถานที่แบบนี้อยากไปเที่ยวไหมคะอ่า Happy New Year เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราไปต่อที่ Treasure Island เออคำว่า Island ตรงนี้คือคำว่าอะไรคะลูก ภาษาไทยแปลว่าอะไรเอ่ย Island นะคะลูก Island น้องอย่าอ่านว่า Island นะ Island ไม่มี เออคำนี้อ่านว่า island อ่าตัว S เนี่ยไม่รู้ว่าใส่มาทำไม ทำไมไม่อ่านออกเสียงตัว S ด้วยอะครูซูเขามีตัว S เบอร์ตัวนี้อ่า S ก็คือเขียนมาเฉยๆ แต่วิธีอ่าน S ตัวนี้ไม่ออกเสียงนะคะ ไม่ออกตัว S เลย จะอ่านว่า island นะ island นั่นก็คือ เกาะ very good ใครตอบครูเมื่อกี้อ่าเก่งมากค่ะ island คือเกาะนะคะอ่าแล้วเกี่ยวอะไรกับเกาะอ่ะครู treasure treasure อันเนี้ยคืออะไร treasure treasure คือ เออสมบัติของเกาะหรือว่าเกาะสมบัติอ่าน้องเคยเคยได้ยินเคยฟังนิทานเกี่ยวกับโจรสลัดใช่ไหมเออโจรสลัดก็คือเออเป็นคนที่รวยใช่ไหมแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมายที่อ่าเขาติดเกาะใช่หรือไม่เออแล้วเขาก็มีสมบัติมากมายนั่นก็คือสิ่งที่เราจะเรียนเออเด็กคนไหนเคยไหนใครเคยไปเที่ยวเกาะบ้างยกมือให้ดูหน่อย อ่ะโอเค จะมีหลายเกาะใช่ไหม แล้วแต่ละเกาะก็จะมีอืมมีความสวยงามที่แตกต่างกันใช่หรือไม่ อ่ะโอเค แล้ววันนี้ครูก็จะพาน้องไปเที่ยว อ่ะไหนไหนไหนก็พูดเรื่องเที่ยวเลยใช่ไหมอ่ะไหนใครเคยไปน้ำตกบ้างคะ น้ำตกภาษาอังกฤษคือ waterfall yes เก่งมาก water คือน้ำ fall คือตก อืมอะไรอะครูซูทำไมแปลตามตัวขนาดนี้ ใช่ครูไม่ได้ล้อเล่นนะ water คือน้ำ fall คือตกอ่าสอบตกก็คือ fall fall ที่แปลมาจากอีกทีก็คือคำว่า fail fail ที่แบบหายล้มเหลว ไม่รู้จะทำอะไรแล้วมัน fail มากเลยอ่านั่นคือคำว่า fall fall ก็คือตก waterfall กลายเป็นน้ำตกโอ้ตามตัวขนาดนั้นเลยเหรอครู มันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น อันนั้นคือทับศัพท์นะ อ่ะโอเค แล้วใครเคยไปเที่ยว ถ้ำบ้าง เออถ้ำถ้ำภาษาอังกฤษคือ cave โอเคคำว่า cave นะ อ่ะถ้ำภาษาอังกฤษคือ cave โอเค มาวันนี้ครูจะพาพวกเรามาเที่ยวเกาะ แล้วครูก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องเกาะเนี่ย จะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับเกี่ยวกับคำศัพท์ในเรื่องเอ่อ Treasure Island ครูก็มีหนึ่งคลิปดีๆให้น้องได้ดู คลิปเกี่ยวกับเกาะนะ แล้วครูจะถามว่าก่อนที่จะเป็นเกาะสมบัติหรือสมบัติเกาะเนี่ย มาจากอะไร มาจากใครกี่คน แล้วครูจะถามนะ ว่ามีใครบ้างในนิทานเรื่องนั้น โอเคไหมคะ พร้อมที่จะชมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ ตั้งใจฟังนะลูก นะ
In the mid seventeen hundreds, Jim Hawkins is a twelve-year-old boy whose family owns an inn near the town of Bristol, England. One night, a drunken sailor named Billy Bones arrives and gives Jim a little money to watch for his former shipmates, who Billy says are after his valuables.
Some of Billy's shipmates do eventually arrive, literally frightening poor Billy to death, but fail in their attempt to steal Billy's property, which turns out to be a map to buried treasure on a distant island. A local nobleman, Squire Trelawney, decides to buy a ship
มีอะไรบ้างตั้งใจดูนะคะ
treasure, and will take young Jim on board as cabin boy. Other members of the crew are Captain Smollett, who is quite suspicious of the sailors and the purpose of their voyage, Doctor Livesey, a local physician who is now ship's doctor, and Long John Silver, a one-legged tavern keeper who's been hired as ship's cook. During the voyage out on the Hispaniola, Jim is befriended by the smart, slick-talking Long John Silver and almost begins to trust him. But before long, Jim and the captain and the rest of the honest crew realize they've been trapped on board a ship full of pirates who intend to mutiny once the treasure is found. And Silver is one of
ยังอยู่นะคะ ตื่นตื่นตั้งใจฟังให้ดี
Pretense of not knowing about the pirates, Jim goes ashore with the mutineers, and when they kill two men who refuse to join them, Jim runs away to save his own life. While hiding on the island, Jim encounters a man named Ben Gunn, who says he was marooned there years before by Captain Flint, the same captain whom Billy Bones and Long John Silver served.
เดี๋ยวครูจะถามนะว่ามีใครบ้าง
The mutineers in return for passage home and a share of the treasure. Trelawney, Smollett, and Livesey are forced to abandon ship and hide out in an island fortress with Jim and Ben. The mutineers then hoist the pirate's flag, the white skull and crossbones, on a black background.
เรือกำลังจะมาแล้วกำลังจะลงเกาะแล้วนะ
After the pirates fire on the fortress, Long John Silver approaches it under a flag of truce and demands their surrender. Captain Smollett refuses.
Surrender อ่าจำให้ดี
And continuing
หาคำว่า surrender ให้ครูด้วย
Jim slips away from the fortress, takes Ben Gunn's makeshift boat, and goes out to the Hispaniola. There are only two pirates still on board, and while they're in the midst of a drunken quarrel, Jim manages to cut the anchor ropes and lets the tide carry the ship out. But the exhausted Jim falls asleep in the little boat, and it also drifts out with the tide and with the ship. Jim gets back on board and finds that one pirate has killed the other during their fight. Jim is forced to shoot the remaining pirate in self-defense, and after re-anchoring the ship, he goes back to shore to try to help the others. Returning to the fortress in darkness, Jim is caught by Long John Silver and five other pirates. Silver tells him that Captain Smollett and the others traded the treasure map for their freedom and are gone.
The next morning, Silver and the other pirates take Jim with them as a hostage and go out to follow the treasure map. But when they find the place where the treasure should be, there is nothing. The pirates realize now why Smollett and his men were willing to hand over the treasure map, because it was worthless. Now that they've lost both the treasure and the ship, the remaining pirates turn against Long John Silver. They're about to attack him when three of them are shot dead by Doctor Livesey, Ben Gunn, and another of his honest sailors. They all stayed behind to rescue both Jim
ยังอยู่ไหมคะทุกคน
since Silver did help to protect Jim from the other pirates back at the stockade. It turns out that Ben Gunn actually found and re-hid the treasure months before. After abandoning the remaining mutineers on the island, Gunn, Jim, and the others take the treasure on board the Hispaniola and set sail for home. At the first port of call, Long John Silver steals some of the valuables and jumps ship, getting away clean. But the rest return to Bristol, where they divide up the treasure and make the decision never to follow treasure maps again. Treasure Island is largely an exciting and straightforward adventure tale, though it is also a coming-of-age story for Jim Hawkins.
โอเค ยังอยู่นะ
He is tested in every way by the quest to find treasure in exotic places, while also encountering danger at nearly every turn. It is a simple metaphor for a
อย่าเพิ่งหลับนะคะ ตั้งใจฟังหน่อย เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวครูจะถามนะว่าในเนี้ยเขาสรุปยังไง แล้วสมบัติที่อยู่บนเกาะนั้นมาได้อย่างไร
Trustworthy and which are not. Long John Silver is one of Jim's greatest tests, for Silver is far smarter and braver than most of the other simple-minded, drunken pirates. Silver is described as an educated gentleman who would seem to be an unlikely pirate. But that is precisely what makes him so dangerous. Silver also represents an image of what Jim could become if he is not careful. That is, if Jim does not use his own intelligence and bravery wisely, he could up living outside the law the way Silver does. Jim Hawkins' journey to Treasure Island and back can be seen as the universal human adventure of finding one's own strength and worth through self-reliance, and learning that that is the real treasure.
อ่าโอเค ครูซูเปิดอะไรให้ฟังแล้วเมื่อกี้ หนูหลับแล้วอ่ะ ครูไปไหนตอนไหนแล้ว หนูฟังไม่ออกค่ะครู นั่นคือเหตุผลที่ครูเปิดให้ฟังนะ จะฝึกน้องให้น้องฟังให้รู้เรื่องให้ได้ทำยังไงอะครูยิ่งฟังน้องยิ่งงง ยิ่งเบื่อ ยิ่งนู้ยิ่งนี่อ่ ถ้าน้องเบื่อ น้องยิ่งงง เดี๋ยวคลิปหน้าครูก็จะเปิดให้ฟังแบบนี้แหละ ฝึกทักษะการฟังของน้องนะ อ่า แล้วครูจะถามว่าในในในคลิปของครูเมื่อกี้ก่อนที่จะเป็น Treasure Island อ่า เกาะสมบัติหรือสมบัติที่อยู่บนเกาะเนี่ย มีอะไรบ้าง มีจิมอ่าได้ยินว่าจิมจิมใช่ มีจิมก็คือผู้ชายที่เสื้อลายลายนั้นคือจิมอ่า แล้วมีด็อกเตอร์มีกัปตัน ใช่หรือไม่อ่าแล้วคนเหล่านี้ไปติดเกาะหนึ่งเกาะ ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช่หรือไม่ พอนักธุรกิจเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมเกาะนั้นก็เจริญ เจริญปุ๊บเริ่มเริ่มอะไรคะ เริ่มสร้างปราสาทสร้างนู่นสร้างนี่ พอสร้างเสร็จแล้วมีกำไรมหาศาลใช่หรือไม่อ่าแล้วทีนี้มีคนที่โลภมากสองคนนั่นก็คือที่ขับเรือที่อันนั้นเรืออ่าก็คือไปที่เกาะไปเจอทรัพย์สมบัติที่นั่นอ่ะแล้วทีนี้จะอยากได้เป็นของตัวเองนั่นก็คือเกิดการฟันฆ่ากันแล้วก็เสียชีวิต แล้วก็ไม่มีใครได้ทรัพย์สมบัตินั้นไป ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาได้เขียนแผนที่ไว้นะเออแล้วเขาก็เสียไป แล้วจิมเป็นคนที่เจอสมบัตินั้น แล้วแกก็บอกว่าอ่ะเนี่ยเกาะเนี่ยเป็นเกาะที่มีสมบัติมากมายของโจรพวกนั้นที่ทิ้งเอาไว้ เออ แกก็เลยศึกษาเพื่อจะไปหาอ่ะสมบัตินั้นๆใช่หรือไม่ อ่าโอเค นี่คือคร่าวๆนะลูกนะ อ่า ครูบอกจริงไหมอ่ะ หรือว่าครูแต่งเองอ่าอยากรู้ไหมถ้าอยากรู้น้องก็ต้องไปหาเองนะ เรื่องนี้ไปไปทบทวนแล้วก็ฟังบ่อยๆบ่อยๆนะคะ จะรู้ว่าในคลิปเนี่ยเขาพูดถึงอะไร โอเคนะ อ่ะ มาทีนี้เข้าสู่บทเรียนของเราค่ะ ไปค่ะ นี่ บทเรียนของเราในวันนี้ก็ยังอยู่ในคำศัพท์ของเรื่อง Treasure Island อ่าข้อ A เขาบอกว่า label the picture, use this word อ่ะก่อนอื่นในหนังสือของน้องก็คือมีรูปภาพใช่หรือไม่อ่าของครูก็มีแต่สไลด์นี้ point นี้ ครูจะเอาแค่อืม vocabulary เท่านั้นก็คือคำศัพท์ อ่ะ มาเรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะ พร้อมที่จะอ่านไหมเอ่ย โอเค number one อ่านตามที่ครูชี้นะคะ forest forest river river Lake, lake, bay, bay, marsh, marsh, cliff, cliff, cave, cave, beach, beach, mountain, mountain, volcano, volcano, valley, valley, waterfall, waterfall อ่ะโอเค อ่านได้แล้วใช่ไหมอ่าทีนี้น้องรู้จักคำศัพท์นี้ไหมคำศัพท์เหล่านี้เกี่ยวกับการอะไรคะเออเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อกี้ทั้งนั้นเลยอ่าน้องบอกว่าไม่รู้จักเลยอ่ะครูแต่น้องคุ้นคุ้นคำว่า mountain mountain เออ mountain คืออะไรคะไม่ใช่ mouth นะครูบอกว่า mountain mountain น้องบอกว่าอ๋อ mouth แปลว่าปาก ten แปลว่าสิบ mountain ปากสิบสิบปากไม่ใช่ผิดค่ะแบบนั้น mountain คือภูเขาเออยอดเขาภูเขาคือ mountain อ่าแล้วเสือบอกว่าครูครับผมผมคุ้นคำว่า beach อ๋อซามิลา beach ซามิลา beach คือ beach beach คืออะไรอ่าคำว่า beach คือหาด very good beach คือหาด waterfall โบบอกว่าหนูรู้จักคำว่า waterfall เพราะว่าครูบอกแล้วเมื่อกี้ว่า waterfall คือน้ำตก very good แล้วใครที่สายชิลชอบลุย forest บ้าง ใครที่ชอบลุย forest เหมือนครูบ้างเออ forest ก็คือป่า อ่า โอเค river ฟาเดลบอกว่าผมคุ้นคำว่า river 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 คือแม่น้ำอ่า cave cave ตรงนี้ก็คืออ่าใครดูข่าวของ สิบสาม หมูป่า เขาติดใน cave แสดงว่า cave ในที่นี้ก็คือ cave ในที่นี้ก็คือถ้ำอ่า นี่คือคำศัพท์ง่ายๆ basic basic ที่น้องต้องจำโอเค อ่ะโอเคนะ ไปต่อค่ะ นี่ รูปแรกอ่ะนะ นี่ รูปแรกน่าจะเป็นอะไรคะเขาอาจเขาบอกว่า label the picture use this word นั่นก็คือน้องเอาคำที่ครูให้เมื่อกี้อ่าทั้งหมดมีกี่ข้อนั้นมาเติมไว้ในนี้ โอเคไหมคะ อ่ะ นี่รูปนี้น่าจะเป็นรูปของ calf หรือ calf หรือ calf นะคะ นี่ Cave นะ ต่อไป เออ ภูเขาภาษาอังกฤษครูบอกแล้วเมื่อกี้ เออ อ่านว่า mountain mountain อ่านให้ดีนะลูก mountain ไม่ใช่ mountain อ่า mountain ก็คือสิบปากหรือปากสิบนะไม่ใช่ อันนี้คือ mountain ที่แปลว่าภูเขาอ่ะโอเค ทีนี้ดูรูปนี้น่าจะเป็นอะไรคะ river ไหม ใช่เหรอ ใช่ river เหรอ ตอบ bay เออ bay ก็คือเหมือนกับแม่น้ำเหมือนกัน แต่ว่า bay นี่ก็คือแบบ จะเป็นแม่น้ำแล้วก็ล้อมรอบด้วยภูเขาโอเค ไปต่อค่ะ ถัดไป number four อ่าน้ำตกตรงงาช้างไหมไม่ใช่ อันนี้ที่ไหนก็ไม่รู้ครูก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆก็คืออยู่ในหนังสือครูแล้ว น้ำตกภาษาอังกฤษคือ waterfall อ๋อออกเสียงให้ดีนะคะ waterfall นะ waterfall คือน้ำตก อ่ะ มาป่าอุดมสมบูรณ์ รูปนี้คือ forest yes good ต่อไปค่ะ next number six น่าจะเป็น cliff เออ cliff นะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ต่อไปนี่ อุดมสมบูรณ์ไหมล่ะ ตรงนี้คือ yes valley valley ก็คือป่าเหมือนกันที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขามากมายนะ อ่ะ ต่อไปน่าจะเป็นแม่น้ำไหม ภาษาอังกฤษคือ lake lake อ่ะ lake อ่ะ โอเค ไปต่อ number nine ค่ะ น่าจะเป็น อืม volcano volcano ก็คือภูเขาไฟ อ่ะ ไปต่อค่ะลูก number ไม่ใช่ number สิบนะ ครู ครูอ่านผิด number ten ค่ะ number ten คือ yes river แม่น้ำ และ number eleven very good marsh ก็คือทุ่งหญ้าทุ่งแม่น้ำแบบนี้นะ คือ marsh ต่อไปสุดท้าย number twelve คือคำว่า beach อ่า โอเค นี่คือคำศัพท์ที่น้องต้องจำ โอเคไหมคะ อ่า โอเค ทวนอีกครั้งหนึ่งไหมอ่าทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือน้องไปดูย้อนคลิปของครูได้เลย และการบ้านค่ะ การบ้านครูทวนการบ้าน ฝากการบ้านด้วยนะคะ ทำลงในสมุดนะคะ นี่ เอาหน้านี้เลย หน้าแรก อันนี้อ่ะนี่คือการบ้าน น้องเขียนคำศัพท์ทั้งหมดนี้ลงในสมุดอ่าคำสั่งก็คือเขียนคำว่าอ่า vocabulary vocabulary ก็คือคำศัพท์ใช่ไหมแล้วเขียนว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถึง สิบสอง แล้วเขียนว่า forest river lake bay อะไรนี้ เสร็จเรียบร้อย เขียนความหมายเป็นภาษาไทย โอเคอ่าเขียนความหมายเป็นภาษาไทย แล้วก็ส่งครูนะคะ ส่งวันไหนไม่กำหนดขอให้มีงานส่งนะคะลูกนะ โอเคนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hi everyone เป็นยังไงบ้างคะ ดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้ รู้นะ มีคนแอบหลับอยู่รู้นะอ่าใครที่หลับเมื่อกี้อืมเตรียมตัวให้ดีในห้องเจอกัน ครูจะสอบสวนทีละคนเลยอือโอเคนะอ่าเมื่อกี้ครูพาไปที่เกาะใช่หรือไม่ น้องดูคลิปวิดีโอแล้ว น้องอ่านคำศัพท์เรียบร้อยแล้ว พอเข้าใจไหมคะว่าคำศัพท์ที่ครูให้นั้นความหมายว่าอะไรบ้าง เออ พอจำได้ใช่ไหมอ่ะทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนั้นก็คือการบ้าน homework ของครู นานๆจะมีครั้งหนึ่ง ไม่ค่ะครูซูสั่งทุกวัน ใช่ค่ะครูซูจะสั่งทุกวันเลย จนกว่าน้องจะส่ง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 แล้วก็ส่งนะคะ นี่คือคะแนนช่วยล้วนๆ เมื่อเมื่อนักเรียนเข้าสอบแล้วทำไม่ได้ นี่คือคะแนนช่วย ครูกำลังช่วยน้องอยู่นะคะอ่าการบ้านของเรานั่นก็คือน้องเตรียมสมุดแล้วก็ปากกา สิ่งที่น้องต้องทำขีดเส้นหน้า เขียนวันที่ให้เรียบร้อย และเขียนว่า vocabulary vocabulary ก็คือคำศัพท์ ครูขาเขียนยังไงคะ น้องมีโทรศัพท์ใช่ไหมคะ เข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าคำศัพท์ มันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษว่า vocabulary เออ แล้วน้องก็เอามาเขียน แล้วเขียนว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กี่คำที่ครูให้เมื่อกี้ เขียนมาให้หมด แล้วเขียนเป็นภาษาไทย เขียนเป็นภาษาไทย เขียนอะไรอะครูซูเป็นภาษาไทย ไม่ เขียนความหมายเป็นภาษาไทย โอเค โอเคนะคะ เขียนคำศัพท์เป็นภาษาอังกฤษ และ list ความหมายเป็นภาษาไทยให้ครู ส่งเมื่อไหร่ครูซูค่ะส่งเมื่อไหร่ ส่งแล้วแต่น้อง น้องเสร็จเมื่อไหร่น้องส่งเมื่อนั้น แต่อย่าลืมว่า everything every งานที่ครูให้คือคะแนนนะคะ ส่งเมื่อไหร่ก็ได้ หรือน้องจะไม่ส่งก็ได้ แต่คะแนนน้องก็จะไม่มีนะคะ แล้วครูก็จะไม่ช่วยด้วย เพราะว่าครูช่วยมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องทำครูขาลอกเพื่อนได้ไหม รู้ทันนะ ลอกเพื่อนได้ไหม ลอกได้ เพราะคำก็คือคำเดียวกัน ครูไม่ซีเรียส แค่ให้น้องทำแล้วก็ส่งครู อืม ครูขาถ้าไม่ลอกเพื่อนได้ไหมลอกไม่ลอกก็ได้ค่ะ น้องหาเองได้เลย ถ้าจะลอกเพื่อนก็ลอกได้ เพราะความหมายมันก็เหมือนกันนะคะ อ่ะโอเคนะคะ การบ้านของครูฝากด้วยนะคะหนึ่งข้อ หนึ่งข้อใหญ่ สิบสอง ข้อย่อย เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งข้อใหญ่นั่นแหละค่ะ หามาให้ได้นะคะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ Have a nice day นะคะเด็กๆ Goodbye.